ทียม
อืมเดี๋ยวเราไปซื้อใช้ตอนแรกนะบ่
แม่น
ผักอีหยังนี่
ผักผักกระเดา
จะแม่ง จะแม่งว่ะกระดาบ่
พว กินกับผักกระเดาขม คนมักขมมะลิอันนี้
หมักลาบงัวบ่
<laughs> วันนี้เราหูดใส่รถฮะ ใครสิกินได้แบบนี้นะเจ้ากินได้บ่เบาลิ
บ่ได้แล้ว
ผักกระเดาขมนี่แหละ
นั่น
ข่อย กินขมอยู่แต่ว่ากินผักกระเดาบ่บ่ได้ดอก
เอ้ยใบเอ้ยใบ
ผักกระเดาหวานเขาก็ไม่ก็มี
เจ้าที่ปลูกบ่หน่อหน่อไม้เลี้ยงน้องปลูกบ่
ปลูก
ไอ้ไอ้ที่ให้เมียไอ้ก้นมาให้ไอ้ที่ถือมาให้
มีบ่เบาลิ
อืม
มีอยู่เฮือนตาแม่
มีอยู่ห้วยสางกับเอ้ยบ่แม่นอยู่หินอยู่อยู่บ้านสว่างบ่อึด
อืมเฮือนตาแม่มี ต้นเอาจาก สามสี่ต้นเนาะสามต้นเนาะ
แม่น สามต้นสามเงา
เอามาเท่าละหน่อยเอาเอาก็ได้มันเอามายาก
มือละมือละต้นก็ได้เอ้า
ให้บอบอถือช้อย
บอกว่าถือซอยแต่เจ้ามือละต้นสองต้น โอเคเลย
ไม่เลี้ยงน้องได้พอแบะ แต่ว่าถ้าดูโฮดยามแรงก็ได้กินได้
สำบายดีสำบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะพุ่น สาวใบเอิ้นกินข้าวพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่จักเพิ่นได้หยังกิน เดี๋ยวพอน้องแฝดสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นไปเบิ่งว่าเราได้อีหยังกินพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ย นี่เด้
ไอ้เธอพักผ่อนเลยนี่
สบายชมชีนเป็นนะบ่เมื่อวานนี่นะ
ซีนหมูป่า
หมูป่าอ้าวสบายดีเด้อ
เราเฮ็ดชมใช้ใบบางยมพอแล้วพอต้องแผด
เออเฮ็ดชมก็เป็นเนาะ
เห็นมั้ย
มือตอกกล้วยห่อจักตอกมัด
เห็นบ่เราบ่มีกระเทียมใช่เมื่อวานนี้เราถ่าจนมีเงินซื้อกระเทียม
อืมเดี๋ยวเราไปซื้อใช้ตอนแรกนะบ่
แม่น
ผักอีหยังนี่
ผักผักกระเดา
จะแม่ง จะแม่งว่ะกระดาบ่
พว กินกับผักกระเดาขม คนมักขมมะลิอันนี้
หมักลาบงัวบ่
<laughs> วันนี้เราหูดใส่รถฮะ ใครสิกินได้แบบนี้นะเจ้ากินได้บ่เบาลิ
บ่ได้แล้ว
ผักกระเดาขมนี่แหละ
นั่น
ข่อย กินขมอยู่แต่ว่ากินผักกระเดาบ่บ่ได้ดอก
เอ้ยใบเอ้ยใบ
ผักกระเดาหวานเขาก็ไม่ก็มี
เจ้าที่ปลูกบ่หน่อหน่อไม้เลี้ยงน้องปลูกบ่
ปลูก
ไอ้ไอ้ที่ให้เมียไอ้ก้นมาให้ไอ้ที่ถือมาให้
มีบ่เบาลิ
อืม
มีอยู่เฮือนตาแม่อืมเฮือนตาแม่มี
มีอยู่ห้วยสางกับเอ้ยบ่แม่นอยู่หินอยู่อยู่บ้านสว่างบ่อึด
ต้นเอาจาก สามสี่ต้นเนาะสามต้นเนาะ
แม่น สามต้นสามเงา
เอามาเท่าละหน่อยเอาเอาก็ได้มันเอามายาก
มือละมือละต้นก็ได้เอ้า
ให้บอบอถือช้อย
บอกว่าถือซอยแต่เจ้ามือละต้นสองต้น โอเคเลย
ไม่เลี้ยงน้องได้พอแบะ แต่ว่าถ้าดูโฮดยามแรงก็ได้กินได้
ได้กิน
น้องเอ้ยใบเนาะ
แล้วไม่ทองคำเห็นบ่เขาหายำแรง อืม คุณเอายำแรงเอาไม้ทองคำ
แซ่บบ่
ยำพลนี่มันไม่ได้ออกไม่ทำไมทองคำยำแรงมันออก
แม่นบ่แซ่บอยู่บ่เนาะเนาะห่อส้มนะ
เลย
แซ่บเนาะ
บ่แม่นห่อส้ม
ยังซะ
ส้มห่อ
ส้มห่อป๊อใส่หมกเผ็ดอีกแล้วน่ะ ห่อส้มแล้วนะพี่น้องไอ้ครู อ๋อหมกเผ็ดใหญ่ครับ กินไปแต่แซ่บอยู่เด้นี่สบายกินนี่ครู กินอิ่มๆกินอิ่มๆ บ่เทิดกินแล้วบ่บ่เทิดน่ะ
กินแล้ว
กินแล้ว เจ้าแต่เช้าเจ้าบ่ได้กินบ่สบาย
กินแล้วสามเถื่อ
โอ้โหกินข้าวสามเทื่อแล้ว
<laughs>
<laughs> ดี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 กินจะมีเหือมีแฮง อืมกินสามเทื่อกินแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นเด้หน่อไม้เราเฮ็ดเฮ็ดถุงไว้ก็ได้พี่น้อง บอกไผซื้อถุงไม้เราเฮ็ดหน่อไม้นะพู ห่อยไปแล้วสี่ถุง
ก็เห็นนอนตัวหนึ่งเลยนี่เขาแกล้งพิมพ์เลย
นอนในไส
นี่นะ
เออ ใส่นอนน้ำบ่
มันบอกว่านอนเขาเอง
<laughs>
มันเขาไปนอนอยู่ในหอสมเลย
เออ
มันเรียกคนมากินเขาปล่อยให้มันไป
เจ้าอีตนบ่
อืมไอ้ต้นหนอน
<laughs> เอ้ยสบาย
<laughs>
เราสงสารฮอดนอนเราใจดีแฮง
สงสารนอน คนใจดีเด้ อืม
นอนน่ะมันเป็นแมทเข่าเลย
แม่นบ่
ไม่
พากันนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว พากันนอนพักผ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าติดโต
ก็ได้ตัวหยังโอเค
แบบว่า อันนั้นน่ะนะบอกลิ พากันพักผ่อนนะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อืมมาแล้วนี่ต้นมิกนี่แหละนี่บอกลิ
ไปหยังกับมัน
บอดมันใหญ่ สิบปีเด้
มันแล้วตัดขายแล้ว
สิบปีเนาะ
มันจนไม่ในในเที่ยงหน้าเขาไอ้แม่น้ำหมดเลย
นั่งบ่บ่ลิ
ตายหมดเลย
นั่งรถมัน
กันไดนี่เฮ็ดใหญ่คักลิ
อันนี้เขาเอาไว้เห็ดขยะ
สามคนนั่งยังบ่ลง
เราวัดบ่
แม่น
เอ้าท่านหมอให้
เม็ดข้าวซ่อน
ฮะ
ซ่อนกับหนอน
ท่านหมอให้ละ
เออ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ข้อยก็บ่
ไม่สิเคยคักแท้คนลำบาก
ว่าเจ้าได้กินข้าวกินน้ำอยู่ให้คือว่าได้กิน
เพราะว่าท่านหมอ
น้ำหลวงพ่อสิทนอยู่วัดช่วงนั้นข้อยบ่ได้เข้ามาเป็นเวลาเดือนสองเดือน
ก็มีหลาย วัด เออเพิ่นให้
จะเห็นแล้วบ่วันนี้อีตนบ่
แต่เก้าคือไป
น่าสงสารเนาะ
หากินอยู่กลางบ้าน
น่าสงสารเราอยู่นะ
คนเฒ่าเลยเด้
เพิ่นเฒ่าแล้ว
แต่ละมื้อนี่บ่ได้กินข้าวกับหยังแล้ว
อืม
แล้วเราอยู่บ้านไหนเลย
ท่านหมอบ่
เราเป็นท่านหมอบ่
แม่นเพิ่นอยู่บ้าน
นี่บักอันนี้
<laughs> เอ้อนี่พี่น้องเอ้ยกินน้ำบาดนี้ น้ำบ่เย็นปานใดเนาะสบายเนาะ
เลย
น้ำก้อนบ่มาแต่เช้า จักหน่อยจักหน่อยสิสวยบ่าวคำไผเอามา น้ำก้อน
กินข้าวแล้วนอน
กรณินบ่
ยาคอยกระสูบ
กินแล้วนอน
ยาสูบหรือยา
กินแล้วนอน
โอ้ยากระโบสูบ
บ่
เก่ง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 ข้ากินยาเบาลินี่ อ้าตอ
อืม
กินยาเบาลิได้สิบุ
ยาทานหมอยาทานหมอ
ยาทานหมอบ่โอ้เบาลิซื้อมาเด้ เก่งอะลีเบาลินี่
รู้จักยาดีบ่
รู้จักยาดี
บ่แล้วเราไปบอกเพิ่น
ยากระโบสูบ
เราก็บ่รู้แล้วว่ามันสิดีดีบ่
กินแล้วก็นอนเข่านี่ อ่ามีเหือมีแฮง
อึ้งเลยว่าพอน้องแผ่น
หลับเบิดสองบาทนี่พักผ่อน
ถ่ายเอาคนพักผ่อนนี่ว่าตอนนี้
<laughs> อ้ายถ่ายเอาคนพักผ่อน กินข้าวแล้วก็นอนสามเทื่อจะได้สบายก่อนนะ
กินข้าวนะ
อ้า
มื้อนี้
เราบอกกินนี่
ทำพี่น่ะกินมีแล้วเรากินพวมข่อยมาแล้วก็กินเท่านึง แล้วเรากินอีกบ่กิน
กินอีก
ดูอีกอยู่แล้ว
สามเทื่อ เอ้ยอย่าแล้วเรากินข้าวแซ่บเลยเจ้าเอายาวิตามินพร้อมบ่มาให้เรากินนะ
ข่อยว่า มันมีวิตามินพอแล้วอยู่หันเพราะว่ามันต้อง
เนี่ยถุงมือนะ
ถูกมือแล้ว ต้องระบุบำรุงระบบประสาทและสมองหัวใจเพราะ
โอ
ได้มันหลาย้ยาได้
นั่นแหละเหตุให้เราจะกินข้าวเรื่อย กินแล้วแล้วเนาะ
มื้อหน้าจะเอาวิตามินซีน้ำทับพ่อมาให้
โอ้
ยาวิตามินซีนี่
วิตามินซีวิตามินซี
นี่นี่แล้วเขาจะมาปั๊มนาดินนี้เนาะพ่อ
แม่น่าจะให้บ่เทิดพักผ่อนก่อนแล้วจังมาพากันปรับหน้าดิน แล้วก็มุง
เอาแท่งมาเลย สองสองเมตร
ในสายเบาลิ ไปตั้งวัดเบิ่งเป็นได้เบาลิ
ไป
เอาเดี๋ยวมันถ่ายเอาบ่เทิดสาวใบนอนพักผ่อนอยู่
สบายดีแล้วพักผ่อนเถอะ
ให้เราพักผ่อนก่อนให้ไม้หรือว่าอุป
ไปเอานั่นมาได้ไหมเจ้า
ให้อุปกรณ์อีหยังมาครบแล้วเราจังปลุกเรามาเฮ็ดเวียกนำพี่น้องเอ้ย
จังหน่อยเราก็ลุกแล้วก็นอนนอนใช่น้อยเดียว
นั่นลุกนั่นแล้วให้เราพักผ่อนเราเมื่อยอะนะคิดว่า แต่
เราเฮ็ดเมื่อคืนนี่เด้
เฮามัน เวียกบ่หลายแล้วเฮาเฮ็ดค่อยเฮ็ด วัดเบิ่งแล้วก็ให้เรามาเฮ็ดออกแบบออกหยังไว้ เอาหยังเอาแมสบ่ เอ้ยเบิ่งแมสก่อนเด้อบ่ลีเด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้แมสได้หยังมา เอาเสียมบ่บ่ลิ
เข้าใกล้ก็มาได้จีดิโล่ง
มันโล่งนั่นแล้ว ไม่ไว้จุด
แค่ออกมาไปเสา แค่ไปเสาออกมา แปดฟุตมันสองร้อยสี่สิบ
แปดฟุตสองร้อยสี่สิบ
เออก็พอดีเท่านี้ มันก็อยากให้ไว้ให้
เป๊ะนี่นี่พอดีเลยนี่สังกะสีเขานี่เนาะ ชนเลยใส่ชน
สองเมตร
เออเออเอาประมาณอะไรบ่ลิ
นี่เนาะ
เออสองเมตรเสาใช่ฮะลื่นเอาค้อนมาประมาณเก้าเซน
ตัวนี้เนาะนี่
ประมาณสี่สิบเซนเนาะ หนึ่งก้อน โอเค
ไปไปไป บอกมาเลย
ตัวนี้ไป
เท้ากลางเลยป่ะแพะ จะแทกกลางเลย
กลางแล้วนี่
บอกว่าบ่ บ่ได้กลางมันชามตัวนั้นมันช่องนึง
เห็นไหม
มันต้องอันมันห้าบ่ช่องแม่นห้าจะแทกมาได้ปุ๊บ เอาพอเอาตอกแทกตัวนี้เลยย่อลงมา เอาใช้สามเสา
อืมไหน
นี่นี่จะแทกมาได้ปุ๊บ ให้มันได้ อันห้าเมตรมันก็ได้สองเมตรห้าเขาก็พูดว่าแถวนี้
สองเมตรห้า
เออจะแทกใส่เสานี่
ใส่กลางชนกลาง
แม่นแล้วเขาจึงไปเอาชื่อตัวนั้น เอาไว้นั่นได้ข่อยว่าเนาะ จะควมรีข่อยเนาะ
แม่น
พ่อน้องแพทย์
แม่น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  สองเมตรห้าสิบ
ไหนวันไหน
อยู่นี่
นี่บ่
นี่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 
อืม เอออันนี้เนาะ
แม่แค่นั้นแหละ
ฮะแค่ว่ามันเดี๋ยว
มันบด มันกว้างบ่ทางไหน
แล้วมันบ่แล้วมันตัวนั้นมันสองเมตรนะโอ้
เออแมนยูมีอะไรสองเมตร อ่ะจับไป
แล้วสองเมตรอยู่ไหนล่ะ
สองเมตรอยู่นี่มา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 
ฮะ หมายให้บอกคำไพ่ชุดตัวนั้น
จะบอกกับไพ่ขุดแล้วเรา
ชุดโตดเนาะ
แมน
เพราะว่าเฮ็ดเรือนไม้นี่ครับ แบบว่าความเที่ยงนี่มันก็
อ่ะโอเค
พลาดละเล็กละน้อยก็พลาดก็ได้
ไปตัวนั้นไป มาอย่างนี้มากินโอ้มีไข่ปะ
งานก็มี
โอ้
ฮะ
สองเมตรอีกแล้วประมาณ คิดว่าโอ้นี่เลย โอ้ของไหนพอดีนะ
โอเคเอาให้แหละ
อืม
ดินมันจ้อมบ่ ได้และบาทนี่พ่อน้องแพทย์เลย
โอเค
เนาะ เอาไอ้กำไพได้อยู่บ่อันน้ำแข็งนะ
เจ้าบอกข่อยบ่ซะ
เอ้า
ข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เลยข่อยพาหมู่มาถ่าแล้วข่อยก็บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เลยข่อยก้าวมาอย่างเดียว
บ่ได้
ข่อยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เออสบายดี
อ่าโทรเพิ่นวางไปก่อนพี่น้อง
ข่อยไปเบิ่งโทรศัพท์ว่าเจ้าแซดบอกข่อยก็
อ่าเพิ่นวางไปก่อน
มาเลยข่อยพาหมู่มาหมู่ว่าถ่าอยู่หน้าซ้ายมาเห็นหน้าซ้ายข่อยก็ก้าวเลยแล้ว
เอาหมูท่าอันมาตอนบ่ายนี่
บ่แล้วแนวใส่สเตอร์รถใส่มันพาเบรกรถข่อยส่งคู่ไปเบิ่งอยู่
บอกบอสบ่น่ะ
มัน
บอกว่าเราก็รวดเร็วเท่าเลย กินนี่พี่เพื่อทันหมอพุทธ
อ๋อ ที่นี่เราอยู่เฮือนท่านหมอได้บ่บอสน่ะ
ข่อย
สัมภาษณ์แล้วก็ค่อย
หมูเมา
ไปสัมภาษณ์แล้วไป
ไป
ใครจะพาเราเรื่องยังไงนะ
เดี๋ยวผมยินดีเพื่อนท่านหมอ
เอ้าเราก็มาแล้ว
บ่ข่อยเห็นเห็นเราไปหาท่านหมอแล้วเห็นเราให้นะเราเป็นจั่งใดข่อยวะ
แม่นมาไว้ไว้มาไว้
บ่แม่นเราอยากได้เมียบ่หมอ
มาบอส
บ่ดอกเราก็
พอแพทย์ที่สัมภาษณ์เจ้าดินี่
มาก่อนมาก่อนมีแนวสิถาม
เราว่า เราว่ามาไกลผู้ดอกมาสัมภาษณ์เรากะ สัมภาษณ์อยู่เพื่อนก็ได้เราว่าว่าบด
บ่แล้วบ้านข่อยเมื่อบ้านเราอีกแฮ่งไกลอีกแล้ว
คำเมื่อเจ้าเมื่อบ้านเราเราจะเอาปลาต้อนปลาลีต้อนเจ้าอีก
อ๋อพอได้กินอยู่ข่อยก็ได้
โอ้ซับสิกิน
ได้บ่หลายก็พอได้กิน
มันนี่คือเหี่ยวเงาใช่ไหมฮะ
บ่วัดมานี่ก่อน
มาทมบ่
มานี่ก่อนคือแต่งตัวหล่อแท้
เพิ่นบอกให้บ่บดชื่อน้ำก้อนเลยนี่ฮะ
มาเถิดมาก่อนอย่าพอเปิดคลิปเนาะ
เดี๋ยวเขาเปิดคลิป
แล้วบัดว่างจังให้สัมภาษณ์ออกนอกจังสัมภาษณ์ก็ได้
บ่นะสัมภาษณ์เดี๋ยวนี้แล้ว
มีคิดลงเลย
เนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยมาวัด
สัมภาษณ์บอบอสดู
หานี่ก่อน
ภาพเพิ่นก็มาหาท่านหมอ
เอาสบายดีท่านหมอเนี่ยได
มาหา สาวใบ มาแต่หาท่านหมอเดี๋ยว
มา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 สิถาม
หาสบายดีทีมงาน
สบายดีสบายดี
ป้าเธอใบไปทางใดเดี๋ยวนี้
สวัสด
พักผ่อนกินข้าวเดี๋ยวพักผ่อนกินนี่
ี
โอ้เบิ่งไปเบิ่งกัน
มาพี่ก่อนนะบ่บอส
เดี๋ยวไปเบิ่งสาวใบก่อนแป๊บนึง
อ่า
มาฮอดสาวใบแล้วต้องทักทายสาวใบ
เปิดภาพมาเมื่อนี้อยู่ที่บ้านสาวใบบ่าวเทิดคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเลย
ตั้งบ่ให้สัมภาษณ์เนาะ
บ่บอสบ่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 ยอมให้สัมภาษณ์ บ่อย่าบ่อย่าบ่
สบายดีก่อน
มาสบายดี
เป็นอะไรข่อยเห็นคลิปแบบดูเดือดอยู่นี่
เรื่อยๆอยู่ไส
ไผให้นะให้หยังนะ
เราให้แล้วคนทีมงานไปทีมเนาะเอากล้องไปถ่ายเอาไปนะ
ใครเอาสบายกับบ่าวเทิดนอนพักผ่อน
<laughs> ให้เราพักผ่อนก่อนเพราะว่าเรา รอให้อุปกรณ์มาอีหยังมาจังปลุกเราบ่เถิดก็ลงมาเฮ็ด
มื้อนี้เพิ่นสิมาอยู่บ่พ่อแพทย์
ตอนนี้ให้เราพักผ่อนก่อน แม่นเพิ่นว่าสวยจักหน่อยเพราะว่าได้นัดกับเพิ่นอยู่
หัวจังน้อย
แม่นแต่ว่าจักช่วยมื้อนี้หรือช่วยมื้ออื่น
ยากแด้นี่คันว่า
มา
แล้วเพิ่นบ่
นี่นะ
เถิดมา
ได้นอนบ่คืนในจังหวัดนอน
นอนกับอันนั้นแน่แล้วเพราะว่าเราเก็บห้องน้ำเฮ็ดให้มันแล้วหั้นนะ ขุดห้องน้ำเพื่อแล้ว
เราแพทย์นี่
ให้เราพักผ่อนก่อน
เอายานอนรับมาเขากินแล้วนี่ก่อนสิมาแล้ว
เอ้าเป็นอะไรอันท่านหมอเราคือให้ เราอยู่ฟังไหม
นั่งพี่นาคันเล่ากันนี่ก็จะยืด
เล่าสู่พังเล่าสู่พัง
ค่อยก็บ่รู้จักสาเหตุปานใดได้มีแต่ว่าภาพ เอฟ ซี ไปเบิ่งอยู่คลิปของบ่วัดเลย
บ่นะค่อยเฮาชุมเฮาแล้วจะฮู้
บ่นะข่อยก็อยากจักคือกัน
เบิ่งในคลิปบ่วัดเลยก็ได้
บ่แล้วเทื่อหน้าเด้อเฮาสิบ่ให้สัมภาษณ์เนาะ
แม่น
ว่าเป็นอย่างนี้นะ
คือกันข่อยก็ได้
อ้าว
เล่านะแม่สาเหตุที่เราให้นะ
อ่ะมานั่งนั่งนั่ง
ปิดปิดบังหัวทีมงานบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ปิดบังเพียงอย่างหัวจักก็เบิ่งในคลิปแล้วข่อยก็บ่จักคือกัน
บ่แล้วต้องใช้สัมภาษณ์
บ่ตามที่เจ้าไปเห็น
คันว่าข่อยเบิ่งข่อย
ใด
หั้นนะเหตุการณ์เป็นจั่งใดวะ
จะเอามัน ข่อยจะเอาเครื่องไหนถ่ายเจ้า
เรื่องราวมันก็ตามในคลิปเลย
บ่แล้วบ่บอสเทื่อหน้าหมู่บ่ให้สัมภาษณ์เจ้าจะให้หมู่ใด
มานั่งชนะสิเล่าให้ฟังนี่
ฮะ
นั่งลง
ฮะ
นั่งเตียงนั่งเตียง
เล่าเลยนี่
นั่งน้ำกันแล้วว่า
อ้าวนั่ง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 ไป
หมดแล้วนั่งน้ำกันมันจึงเล่าแบบ
เออแล้วแล้วจึงนั่งแบบว่าถ้าข่อยสิจบคลิปเลยเด้แล้วจึงนั่งเล่า
ถึงอรรถรสแล้วแน่
แบบว่าเอาคร่าวๆก่อนนะ
คร่าวๆหั้นนะเป็นจั่งใด
เป็นไงสนใจแห้งบ่เนี่ยเกี่ยวกับท่านหมอนะ
แม่นเพราะว่าเขาก็เบิ่งแล้วสงสารเรานะ
แม่นเห็นเราให้
มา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 สิเล่าให้ฟังเลย
เอาเอาให้บอบอสเล่าให้บอบอสเล่า
มานั่งน้ำกัน
ว่าบ่เฮาเฮาก็บ่ได้เข้าหาแล้วโดนเนาะบ่พ่อ
เป็นจังไดอันคือว่า
แม่น
หรือว่าเราคิดฮอดบ่าวอูบ่กับพ่อแพทย์บ่เราจะให้
มันบ่แม่นอันนั้นมานั่งมานั่งสิเล่าให้ฟัง
นั่งบอกคำให้นั่งเดี๋ยวนี้
กูว่าจังได สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนสบายดีพ่อแพทย์น้อย
กล้องแจ้งทั้งงาน
แม่นเพียงเลยในทุ
บ่าว โอริ เราแม่นะตั้งใจพังได้นี่ฮะ
นะเราเรา
ก็คือ เฮาก็บ่ได้ไปหาเพิ่นแต่โดนเนาะ
เราไปเห็นเจ้าแล้วเราดีใจบ่ที่เจ้าไปเราจะให้นะ
ให้แล้ว
ดีใจแฮงเห็นบ่บอส
อ่า
ปั๊บ
ไปหา
มักทิพ ดีใจแฮง
เราเรื่องของเรื่องน่ะมันเป็นแนวนี้
บ่ได้บ่บ่
เราเทินแฮงอยากพังนี่
มัน หึงพอสมควร
ที่บ่ได้ไปหาเราอันบ่
เฮาก็เลย แม่นเฮาก็เลยไปเยี่ยมเบิ่ง
มันหึง
นะ
มันหึงจะชื่อ
เป็นจังไดคือว่ามื้อนี้ คิดจังไดคือว่าไปหาเรานะ
ให้เบาเล่าให้ให้เราเล่าก่อน
อ่าให้เขาเล่าก่อนไหม
บ่ข่อยถามตัวนี้ก่อน
ก็จะทำ
เพราะว่าฮู้แล้วเรา
เอาเริ่มแต่เริ่มต้นเลยดีกว่า
ดีใจ เอาเริ่มต้นเริ่มต้นเอาไปไว้ไว้
บ่ได้เข้าเรื่องบ่ฮู้ดอกครับจบคลิปก่อนมื้อนี้
จบคลิปก่อนอยู่แล้ว
อันน่ะบ่ให้เล่าแต่ต้นบ่ได้นี่
มื้อนี้
บ่เล่าแบบสาเหตุที่เราให้แล้วนะเนาะ
คร่าวๆแม่นถามแบบสาเหตุเลย
อย่าบอกได้ว่าเราจะอยู่บ้านนะ
บ่ได้คร่าวๆนี่มันบ่ฮู้เรื่องได้
สาเหตุที่เราให้ให้ย้อนหยังนะอยากรู้ทำนี้แหละ
อืม
ต้องตรงประเด็นเลย
เอาแต่ต้นเลยเนาะ
เป็นยังจะให้นะนี่บ่
แต่ต้นนั้นแล้วจึงเล่าก็ได้เนาะ
ก็คือ ก็แต่ต้นแล้วนี่เพราะว่าให้ย้อนแต่ต้นเด้
ว่า เออให้ย้อนหยังวะ
อ่าฟังก่อนถ้าเจ้าบ่ฮู้เหตุผลก็ถ้าพังได้แหม
เอาสินั่งพังบางอย่างเดียวบัดนี้
อืม
ก็คือ มันหึงเนาะหลายเดือนแล้วเฮาก็บ่ได้ไปหาเพิ่นนะ แล้วรถ มานี่มีโอกาสได้ไป แล้วรถ เราบอกว่าโอ้ เบิดทางแล้วบ่บอดเอ้ยลาววะ
ไปทางยังอะนะ
ทีม อัน ไผกระถิ่มป้าข่อยเบิดแล้วลาวะ
ขอลองนะตุ ข่อยเมื่อยลบเลย พอดีตื้อหนึ่งข่อยเมื่อยลบคืนนี่
ไผอันติบะนะ
ฮะ อ้าว ญาติพี่น้องหรือว่า
เด้เด้เด้เพิ่นมาส่งเราพ่อแพทย์
เออแม่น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 
ฮะ
อยู่รู้จักออกจาก
เพิ่นมาแล้ว
เอารถออกเอารถออก
ทางบัดนี้
กายนี่
บ่กล้าดอก
กายได้เล็งไว้เป็นไวขาย
เพิ่นเร่งถอยเข้ามาดิ
เอ
ยัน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 หลง
อ คนละเจ้าบ่
บ่ดอกหอบบอกของน้ำก็มีน่าจะเจ้าเดียว
ปองของน้ำแล้วก็ไม้สังกะสี
ครบเลย
เขาหลงแล้วนะ
บางเทื่อเพิ่น
บ่บ่ข้อยนี้เพิ่นว่าว่ามื้อนี้ก็สิมีสิเข้าไป
ลง
ส่งอยู่ทางท่า
อาจเขาสิไปส่งอยู่ก่อนก็ได้เนาะเอ้าคนมาได้ใช้จ้ะนะ
นาเทิงหั้นนะ แม่น อาจจะเป็นคนละเจ้า
เลี้ยงงัว
เพิ่นมาเลี้ยงงัวใช้อันน่ะมาฮอดใช้แล้วนะเบิดแล้วพี่น้องป้องปลาย
เออ
เอ้า
ไว้แท้นะ
สูบแล้วนะ
ก็แนวว่าไม่มาให้เนาะ
ไม่มา
เอฟ ซี เพิ่นกำลังรอฟังบัดไปประเด็นใหม่อีกเลย
เราบ่จบ
เอ้า ท่านหมอเพิ่นว่ามีแต่คนทิพย์คนปะ
เดี๋ยวนี้ฮอดทันเดี๋ยวนี้
แม่น
ฮอดหัน
นั่นนิทาน
ฮอดหัน
ให้เจ้าหน่อยนี่เจ้าเราจบให้บอกคำไพ่เรานิทานนี่
ไม่ไหว
เนาะ
แม่น
ก็คือมีแต่คนถิ่มคนป้าลาววะ
ได้ให้ห้องท้องแตก
อาหารการกินก็บ่มีบ่มีผู้หากันสิให้ไปทำการทำงานก็เป็นเปี้ยเป็นร้อยลาวอะ
บ่หันบ่มังบ่
ก็เลยเฮ็ดให้น้ำตาของความน้อยใจ
อืม
หลั่งไหลออกมา
น่าสงสารเนาะ
ก็อีตนนั่นแหละข่อยก็จนน้ำตาไหลไปนะ
อ๋อคันพอแผดไปแฮงเนาะบ่ง่ายของเรานี่
ให้แล้วแหล้ว
จักจิกยัวทันหมอจักจิยัวพ่อแพทย์
เอาโอเคพี่น้องเนาะ
ถือว่าเราน้อยใจในชีวิตโชคชะตาชีวิตเราเนาะบ่ได้แม่นดอกแนวอื่นก็ได้พี่น้องเลยถ้าท่านใดอยากช่วยเราก็ช่วยเด้อพี่น้องเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โทนี่บ่เห็น